มาตัวเฮือนค่ะว่าเมื่อนี่เนี่ยเออลงกิ่วมาเนี่ยตั้งกิ่วไหนลงมาสู้เฮือนเฮา โอ้มีติลีเอาลีงามหังให้อิด กู ให้กัน กวยหมดอะกวยหมดอะ เนี่ยเฮือนเฮาเนี่ย กอยหมดกอยหมดกอยหมดเถอะ โอ้อันไม่ป้าเมียของมาปูป้าห้ามไปไม่ป้าห้าให้ก่อนหันนะเฮ้อ ไม่ป้ากอยหมด หมักตกใส่ลีงามๆมาเยอะนะตกตกใส่มันก็
ในห่างสว่าง
เออนั่นนะ
อืม มันน่ะเช่าอ่ะ
อ้อมใจมันมีทางอันเนอ
มันไผลาม อืม ป่อไหนแกมันมีหยังมีไหน
ผม เซมันนั่น โอ้มจังเอาฮัดเต้แหละ
ปุยแล้วก็ปีก็ปีแล้ว
แต่ว่าเมื่อเอาโยกึดอีหยังอีหยังอ่ะกึดทางอ่ะเหอโอ้พาที่ไหนก็ รู้ว่ามาพักหมดยาว
อ่ากันนี่หนูฮือหนูยังพัก ที่หมักตัวกวนนะหนูพักเข้ามาฮือ
เออ จังเอาหางหลงพาว่าแผนว่าก็จังเอาอะไรแน่ เอาอีหยังมันยาว โคโคเลี้ยงเลี้ยงห้าวมีไตมาอุดในหมดนำจากเอาหังแล้วแน่โคนึงดังไหมก็ เออ ก้อยหมดค่ะก้อยหมดหันหันเฮิรนน่ะ ก้อยหมด โอ้
มีแหละเงินมันวางเอาละ
ต่ำหันยาวสว่างมันนั่น ตาพลาดแล้ว
ลามฟังเลย
มันจางปังมือจังเหือล่ะนั่น เมียต้องเตมือปันไว้ในเฮือนก่อมใจซึ่ง เป็นพระอันนั้น เออมันมีอย่างยาวเงินในก็มีมันบ่เอากว่าอ่ะ เนี่ยองอ่อนเนี่ย มีหมักหน้าพ่อใน สั่งของ ไรองในตั้งลูกว่าซัวขึ้นตั้งหลังในไรองนั่นน่ะ ยังก็มีอ่ะ กอยกอยหมดเลยมา หมักโลกใส่เนื้อเออพวกแคมโซโหเนาะ
โอ้ ไม่ใช่ของเขามีเพื่อนเนี่ยนะรถตัวน่ะ
นี่ปีศาจอ่องโลโอ้เรียกค่ะผิวตกตั้งในแต่ที่เก็บอันน้ำบนหน่อยนะเป็นเด็กค่ะ ละลายนะ โอ้พวกหมดถึงในขึ้นปลาเชียงหวยเขาในว่างเก่าเขาเนาะ เก็บเอาอีกเหรอ โอ้ ทางหีชุบขั้นได้ที่ได้ที่เอื้อมก้อย
ตั้งมาโต เมื่อ
เมื่อแล้วมันหันแต่มาโตมา ก้อยผีมรู้ปกของฮะไหนที่ก้อยนะหมากมันยำใส่ยากไอ้ในกลางในกันแน่ มันตรงมาตุกมาให้นั่นน่ะ
ช่วงเขาลวงใน มันขามบางพวกผมเจ้
มันได้ผ้าได้แผ่นให้อันนะฮะแอ
น้องมัง
โอ้ จางเอาหางแกงแก๊กมาจางเอาอีสังมันนะ เตรียมก้อยหมดนะกูก็หักหมด
ก็ให้ไม่ไม่
ไม่ฮะบนบ่มากับพองค่ะนั่นอันดีมันนั่น
เอากับอะไรเอากับอะไรมันเสียหมดความนอกนี่
อ๋อมันเขียนออกข้างดองค่ะเราเยอะเป็นเอาขวานะ
ใช้เหมือนเมื่อกี้เหรอ ก็เอาบนเอาเกียกที่นั่น แล้วฝากเข้า
ผมชอบผมชอบก่อน
ไปวันนี้หาขึ้น ลวง เบื้องอะไรน่ะ
ฮัลโหล เรียกลาบ่ป่องเด้อลูก
เออมาเอาอีกแล้ว ไม่ไอ้ของเขา
เป็นไหนไว้กวายผีหมดอะกวายผีหมดอะเขาจะ
เอาเป็นเอามีการขันเลย
เปิ้นเนี่ย ก็มาก็ด้วยมอเรลิโอ โอ้มันเรียกกวายเนี่ยกวางกวายนะนั่นเนี่ยหมักกวางกวายหมดอ่ะ อีฉัน ห่างพังแหละ ก้อยหมดอ่ะ